สวัสดีครับทุกคน เอาละวันนี้ผมจะมาสรุปสาระสำคัญที่จะมีการปรับเปลี่ยนภายในลีก พี โอ อี สามจุดสองสี่ ที่มีชื่อว่า Necropolis นะครับ จะมีอะไรไปดูกันครับ ผมจะพูดเป็น part แล้วกันนะครับ ผมจะพูดเป็น part นะ จะแบ่งเป็น สาม part สำคัญที่ผมสรุปมานะ part ที่ หนึ่ง ที่ผมคิดว่าจะพูดถึงก่อนเลยคือ จะเป็นในเรื่องของคอนเทนต์ลีกอ่ะผมจะสรุปมาให้ทุกคนได้ฟังกันว่าลีกเนี้ยเราจะได้รับบทเป็นลูกจ้างสัปเหร่อที่มีชื่อว่าเอริมอร์นะครับอ่าชื่อดูแบบแปลกๆนะ ซึ่งเราจะได้รับตะเกียงไอตะเกียงเนี้ยเอาไว้เก็บวิญญาณที่ไปสิงตาม monster ที่เราจะเจอทั้งในแคมเปญแล้วก็ end game map end game อะไรอย่างนี้ คุณสมบัติของตะเกียงเนี้ยเราสามารถที่จะมองเห็นประเภทจำนวนความหายาก รวมทั้ง skill ที่ monster ใช้ในพื้นที่นั้นๆ และ mod ของวิญญาณที่สิงอยู่ใน monster อีกด้วย และเราสามารถที่จะสลับ mod ของวิญญาณที่สิงให้กับ monster ที่เราเห็นได้ด้วย ผมมองว่าข้อดีของตะเกียงนี้คือ เราสามารถที่จะเลือกและเลี่ยงกับ monster ที่มี mod ของวิญญาณยากๆสิงอยู่ ยิ่งเราผ่านแคมเปญหลังๆ และเล่นไปถึง end game เรายิ่งจะเจอทั้งจำนวนและระดับความยากของ mod วิญญาณที่สิงมากขึ้น นอกจากนั้น mod วิญญาณที่ไม่ได้มีแค่เพียงทำให้ monster เก่งขึ้นและยากขึ้น ยังสามารถที่จะทำให้เราได้รับของรางวัลอีกด้วย อย่างตัวอย่างที่เราเห็นนะเราอาจจะเจอ เอ็น พี ซี ที่ขายไอเทม unique ให้กับเราต้นเกม หรือแม้กระทั่งเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี จาก monster ที่เพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ต่อมาเมื่อเรากำจัด monster ที่ใต้ชื่อมันเขียนว่า Unresolved Argush อ่านถูกปะวะ <laughs> นั่นแหละ เราจะสามารถที่จะเก็บ monster ไว้ในที่สุสานที่อาริมอร์อยู่ได้นะครับ ก็คือใน Necropolis นั่นแหละ ไอศพพวกนี้มันจะมี mod ที่เราสามารถไปทำพิธีการฝังศพ ถ้าจะให้พูดง่ายๆ ตามความเข้าใจของผมคือมันคือการ craft แบบ Necropolis นี่แหละ เราจะเก็บศพที่มี mod แล้วเอามา craft อีกทีในสุสานในตัวอย่างนะ เราจะสามารถ craft ได้ทั้งไอเทมที่เป็นไอเทม rare แล้วก็ unique ผมคิดว่าสาย craft ของน่าจะชอบกันเลยทีเดียว ศพพวกนี้สามารถ trade ซื้อขายกันได้ด้วย และจะมีไอเทมอีกชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่า All Flame Ember ซึ่งเราสามารถจะหา drop ได้จาก monster ทั่วไป ไอเทมชิ้นนี้มันคือไอเทมที่เอาไว้เปลี่ยนกอง monster ใน map ให้เป็นไปตามคำอธิบายใน All Flame Ember อย่างในตัวอย่างจะเป็นแพ็ค monster ที่มาจาก League Essential ซึ่งมอนพวกนี้จะสามารถ drop tattoo ได้ด้วย เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะถ้าไอเทมชิ้นนี้สามารถซื้อขายได้ในแจ่มเลยทำให้เราเลือกฟาร์มได้ว่าเราจะฟาร์มอะไร และสำหรับคอนเทนต์ Necropolis ที่เราจะได้เล่นกันในลีกเนี้ยจะมีการเพิ่ม Atlas Passive Skill Tree ที่เกี่ยวข้องกับ Necropolis เข้ามาด้วย ต่อมาใน part ที่สองนะครับ ผมจะพูดถึงระบบ End Game ที่ถูกปรับนะ มันจะมีอยู่ ห้า ข้อด้วยกัน หนึ่ง พวก Uber Boss เราไม่สามารถที่จะไปสู้กับมันง่ายๆ โดยการอัพ Atlas Passive Skill Tree ให้เป็น Uber ได้อีกแล้ว แต่จะได้จากการเอาชิ้นส่วน Uber มาลงแทน แล้วชิ้นส่วนนี้หาได้จากไหนล่ะ ก็คือหาได้จาก map ที่เรียกว่า ที สิบเจ็ด คือ Tier สิบเจ็ด นี่แหละ บอสประจำ map พวกนี้จะเป็นบอสประจำคอนเทนต์ต่างๆ ที่เราเคยเล่นมาอย่างเช่น บอส Expedition บอส Heist อะไรอย่างนี้ แล้วบอสพวกนี้จะ drop ไอเทม unique บางชนิดที่เอาออกมาจาก drop pool หลักไอเทม unique บางชิ้นที่ drop จากบอส ที สิบเจ็ด เนี่ยจะมีราคาแน่ๆ แล้วพวกของรางวัลที่ drop จากบอสที่ไม่ใช่ Uber Boss และบอสที่เป็น Uber จะไม่เหมือนกันเลย อย่างเช่นไอเทมที่ drop จากอ่า Uber Shaper จะไม่เหมือนกับไอเทมที่ drop จาก Shaper ธรรมดานะ สอง ไอเทม Sextain ถูกเอาออกจากเกมเรียบร้อยแล้วสำหรับ นักฟาร์ม Awake Sextain จาก Sanctum แล้วก็ Expedition นี่น่าจะปวดหัวไม่น้อยเลยทีเดียว นอกจากนั้นพวก Master Mission เนี่ยก็จะออกจากเครื่องลง map อีกด้วย เปลี่ยนไปเป็นใส่ Scarab แทนนะ สาม เพิ่ม Scarab ที่มี mod ต่างๆมากขึ้น คิดว่าคงจะเอา mod ที่มาจาก Sextain นี่แหละยัดเข้าไปใน Scarab แทน เหมือนจะดีนะ แต่ปกติแล้วเราจะใส่ Scarab ได้สูงสุด สี่ อันต่อการลง map หนึ่งครั้งใช่ไหม แถมไม่พอเรายังสามารถยัด Sextain ใส่ลูกแก้วได้ด้วย แบบนี้เหมือนจะ nerf พวกที่ฟาร์ม เอ็ม เอฟ แบบไกลๆหรือเปล่า สี่ ปรับเอา keystone เมฟเมฟขิงขิงๆ อย่าง Grand Design Wandering Path แล้วก็ Growing Horde ออกเรียบร้อย <laughs> ก็จะมี Passive Skill ใหม่เข้ามา เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะสามารถที่จะปรับไปเล่นอะไรยังไงได้มั่งในเกม ห้า ตอนนี้เราสามารถที่จะทำ preset ให้กับ Atlas Passive Skill Tree ได้สูงสุดถึง สาม preset เรียบร้อยแล้วนะ คือเราไม่จำเป็นต้องไป re up Atlas แบบใหม่ในการฟาร์มแต่ละครั้ง คือเราทำแค่ preset ไว้แล้วก็เลือกตอนกดลง map แค่นั้นแหละ ง่ายขึ้นกว่าเดิม part ที่ สาม จะมีด้วย สอง หัวข้อใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดเพิ่มเติมใน สอง หัวข้อใหญ่นะ ข้อ หนึ่ง เลยคือเพิ่ม Transfigure Gem ใหม่เข้ามา จะมี gem ที่มันหลากหลายเข้ามามากขึ้นประมาณนั้น เดี๋ยวไปดูใน Patch Note อีกทีหนึ่งนะ ข้อ สอง Quality of Life ที่เพิ่มเข้ามา อ่า เราจะได้เห็น teaser กันแบบคร่าวๆล่วงหน้าก่อนที่อ่ามันจะประกาศลีกกันเนาะ เดี๋ยวมาดูนะว่าเขาจะปรับ Quality of Life ของเกมที่เพิ่มเข้ามาเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกเลยคือ skill gem อย่าง Automation แล้วก็ Call to Arm เนี่ย คือมันเหมือนเป็น skill ที่ทำให้เรา trigger พวก skill Steel Skin Molten Shell รวมไปถึง War Cry แบบ auto ด้วยคือเราไม่จำเป็นต้องกดอ่ามืออีกแล้ว แล้วก็ไม่สามารถที่จะคลิกซ้าย skill พวกนี้ได้อีกต่อไปแล้วนะ ก็เหมือนเหมือนเหมือนจะต้องเปลืองช่องใส่ gem หนึ่งช่อง ถ้าเราไม่อยากกดเองอะไรอย่างนี้ เออ นั่นแหละ สามารถกด Control ค้างบวก left click เอาไว้เชื่อมเสื้อโดยที่ไม่ต้องใช้แมวกดได้อย่างง่ายแล้ว ก็ถือว่าสะดวกขึ้นนะ เวลาเราลิงก์เสื้อ หก ลิงก์อะไรเงี้ยเออลิงก์ item หก ลิงก์อะไรเงี้ย ต่อมาคือสามารถกด Control Shift แล้วก็คลิก Trade Currency ที่เป็นประเภทเดียวกันภายในคลิกเดียว อ่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องใช้แมวกดอีกต่อไปเวลาเรา trade ของแบบทีละเยอะๆให้กับคนที่มาซื้อของขายของเราอะไรอย่างนี้นะ ต่อมาคือ skill ระเบิดศพของ monster คือเขาจะปรับให้มันเห็นได้ชัดขึ้นเด่นขึ้น แต่เราก็ตายเหมือนเดิมเพราะว่าเราหลบหลบไม่ทัน แล้วก็หรือวิ่งไปหามันอะไรอย่างนี้ เวลาครับกดผลักเนี่ย item จะแสดงผลให้เห็นทันทีเลยคือเราไม่ต้องเอาเมาส์ไปชี้อีกรอบนึงแล้วก็คือลุ้นแบบเห็นชัดๆกันไปเลยอะไรอย่างนี้ เวลาที่เรา corrupt แบบเนี่ยมันจะไม่เป็นแบบ identify คือไม่เห็น mod อีกต่อไปแล้ว แต่จะเป็นการเพิ่ม mod implicit ข้างบนแทน แล้วก็ไอ้ mod implicit ข้างบนเนี่ยมันเหมือนก็จะมาจากอ่า mod ในเอาพวก Sextain ที่มันออกไปด้วยนะ สามารถส่องดูของ mod item ที่ corrupt หรือ mirror ได้แล้ว เอามาใช้ระหว่างวิ่งแคมเปญหรือว่าวิ่งแรก ๆ ได้ เวลาเราฟาร์ม Breach เนี่ยปกติแล้วเมื่อก่อนเราจะต้องกดไปโดนอ่าไอมือ Breach ใช่ไหมก่อนที่จะมันจะ drop ไอ item Splinter ลงมาเลยแต่ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องไปกดคลิกอีกต่อไปแล้วคือแค่เดินชนมันก็ drop Splinter มาให้เราได้แล้ว อัปเกรด Pantheon หนึ่งตัวละครจะส่งผลให้ตัวละครทั้งหมดในลีกที่เราเล่นด้วย อันนี้มันก็มีข้อ ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะ ข้อดีคือเราไม่จำเป็นต้องไปเก็บทุกตัวละครเนาะ ข้อเสียคือบาง pantheon มันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีต่อบางสายที่มันแบบต้องใช้ mechanic แปลกๆอะไรเงี้ย ก็ค่อยว่ากันโต๊ะ craft แอสลิง tier สี่ถูกเอาออกไปละ แต่จะเปลี่ยนไปเป็น Veil Orb แทน คือคุณสมบัติเหมือนกันเลย แล้วไอ้ Veil Orb เนี่ยมัน drop จากไหน มันก็ drop จากบอสคาตาลีน่านี่แหละ ก็คือเราต้องฟาร์มบอสตัวเนี้ยถึงจะ drop เท่านั้น สามารถกด corrupt ขวดได้แล้วนะ อาจจะได้คุณภาพลบสิบหรือบวกสิบอะไรอย่างนี้ว่าไป mod craft เพิ่มคุณภาพในอาวุธเกราะแล้วก็ขวดเนี่ยถูกเอาออกจากการฟาร์มจุนเรียบร้อยแล้ว เออ จบคำเชิญเมเว่นจะไม่ drop อีกต่อไปแล้วนะ สายฟาร์มรวมบอสเนี่ยไม่ต้องไปหาซื้อคำเชิญแบบแพงๆแล้ว แค่เราฟาร์มบอสครบสี่แล้วก็ไปกดคุยกับกิแลกก็จะมีคำเชิญให้เรากดลง ผมว่ามองเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะ ข้อดีคือสำหรับสายสายฟาร์มรวมบอสอะไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อแล้วก็คือแบบฟาร์มเสร็จสี่บอสแล้วก็ลงเรียบร้อยเลยอะไรเงี้ยส่วนข้อเสียคือบางคนมัน drop เมื่อก่อนอะมันสามารถที่จะฟาร์มไอ้พวกนี้มาขายให้กับพวกที่สายฟาร์มรวมบอสได้ไง ทีนี้ก็จะมีรายได้ลดลงกว่าเดิม โอเคครับทุกคนสรุปตัวอย่างก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวที่เหลือเราเจอกันใน live stream แผนโน้ตนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามานั่งฟังจนจบ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวไปก่อนละ เจอกันครับ